สนับสนุนโดย Travel Design Air
กลับมาแล้วในช่วงนี้ในช่วงตีตั๋วต่างแดน by Travel Design Air ค่ะ
อื มในช่วงตีตั๋วต่างแดนนะครับ ผมพาไปอีกครับ โอ้โห
โอ้ ยวันนี้เหมารวดเลยเนี่ย
อาทิตย์นี้ผมขอแจ้งเกิดในวงการแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวขอลายเซ็นไว้ก่อนเลยนะ
<laughs> ครับผมที่ผมจะพาไปนะครับ
อ่ะ
เป็นย่านช้อปปิ้งเหมือนกันครับพี่อ๋อม
อืม
หลายคนเนี่ยเขาอาจจะรู้จักแค่เมียงดงหรือว่าสยามสแควร์ของเกาหลีครับ แต่ว่าที่ผมจะพาไปเนี่ยจะเป็นอีกที่หนึ่งครับ นั่นคือย่านชินชนครับ
อ๋อเห
โอ้โ
อืม
รอ เป็นยังไงย่านชิน
ห
ที่นี่นะครับ
ชอน
เป็นอยู่เป็นย่านแบบมหาลัยครับ หนุ่มสาวนี่เดินซื้อของกันเพียบเลยครับพี่
โอ้ยเหรอโอ้ยชอบเลยสิอย่างเงี้
โอ้ ย
เข้าทางนะฮะ
ย อ่า
ถึงว่าวันนั้นเดินนานเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่ามีอะไรขายบ้างอืม
<laughs> โอเคค่ะ งั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ครับ
Beautiful my girl, My beautiful my girl and so beautiful.
และในช่วงตีตั๋วต่างแดน by Travel Design L นี่นะครับ ผมและพี่ติ๊กครับ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นั่นเองฮะ
โอ้โห
นี่ครับ แต่ว่ารอบนี้ที่เรามาเนี่ย เรามาในช่วงซัมเมอร์นั่นเอง
แต่อากาศเขาไม่ได้ร้อนนะโอ้โหอากาศนี่
ครับ ยังเย็นๆอยู่ครับ
กำลังสบายอ่ะ
ฮะ
อากาศบ้านเกิดว่างั้น
โอ้โหนี่ฮะ
โอ้โห
ที่สำคัญนะครับ ด้านหลังของผมครับนี่ครับเขาเรียกว่าต้นซากุระนั่นเองฮะนี่
โอ้โหเคยเห็นกันหรือเปล่าท่านผู้ชม
So beautiful my girl, oh oh girl, oh oh girl. 시간이 지나도 누구보다
นอกจากที่ประเทศญี่ปุ่นจะมีแล้วที่นี่ก็ยังมีอีกด้วยนี่
ใช่ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นมาที่นี่ก็ได้เจอซากุระเหมือนกันค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆเขาตรงนี้ฮะเขาเรียกว่าเมืองชินชน
ใช่เป็นย่านชินชน
อืม ใช่
มองไปรอบๆก็มีของขายเยอะแยะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
โอเค ไปกันครับ
ไป ไปทางนี้อ่ะพี่อยากไปซื้อเสื้อนี่
นี่ครับ แล้วบรรยากาศของย่านชินชนแห่งนี้นะครับ
โอ้โห
ก็จะมีร้านขายของเต็มไปหมดเลยครับ ตามที่เห็นอยู่ด้านหลัง อันนี้เสื้อเขาใหญ่หรือขาเราสั้นเนี่ย โอ้โหเอาเป็นหัวเข่าแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาใส่เป็นเดรสนี่
아는 척 또 튕기는 척
พี่ปอนเขาติดใจแบบว่าหยุดทุกร้านเลยค่ะท่านผู้ชม
เฮ้ย ของที่นี่เขาสวยดีครับ
แต่ส่วนมากที่เห็นนี่จะเป็นของผู้หญิงนะเป็นเครื่องสำอางเป็นอะไร
ใช่
เพราะว่าผู้หญิงช้อปปิ้งมากกว่าหรือเปล่า
ใช่ครับ โอ้โห ของเยอะมาก ของคุณผู้หญิงทั้งนั้นเลย ข้างหน้ายังมีอีกครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่า
It's the demo, yeah.
Mic check one two. Murph, P J, Uh, Big Bang. Hey. You know when you're lost in love.
กินมาทาโกยากิ
My mind's
นี่เดี๋ยวพาไปกินของที่นี่ครับ
ทาโกยากิค่ะ
What is right and what is wrong?
นี่ครับพี่ติ๊กใจดีเลี้ยงพวกเรานะฮะวันนี้
ได้กินแล้วค่ะทาโกยากิ สไตล์เกาหลี
ไหนมาชิมหน่อย
เฮ้ย
하지만 이런 네 모습마저 나 아직도 모르겠어. 그 아무도 모를 테지 남자와 여자의 차이 참 따라
ผมว่าอันนี้นะครับ คนไทยต้องชอบแน่นอน เพราะว่ากดเข้าไปปั๊บแล้วมันจะ
สั่น
นี่
เฮ้ยกดไง
ไว้นวดตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ นวดคงนวดคอ นี่เป็นไงบ้างครับบรรยากาศของที่นี่ครับ แต่ผมจะบอกท่านผู้ชมว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับในช่วงนี้
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ใช่นอกจากผมจะพามาที่นี่แล้วเดี๋ยวผมพาไปอีกที่หนึ่งแต่ยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหน
โอ้โห อยากรู้แล้วเนี่ย
อยากรู้ต้องติดตามชมครับรอสักครู่เดียวครับ
โอ้โห
โอ้โห แอบอิจฉา
ครับ
ได้ช็อปตลอดเลย
เดินเที่ยวนี่อากาศกำลังสบายเลยพี่อ๋อม
ใช่ครับ
โอ้อากาศแบบว่าเย็นๆใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเป็นช่วง summer ของเขานะคะ แต่ว่าอากาศสบายมากเลยอะพี่อ๋อม
อุ้ยดีมากๆเลยอ่ะ
ครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับพี่อ๋อมครับโอ้โหผมจะพาไปอีกที่หนึ่งครับนั่นก็คือคลองขุดนั่นเองอืม
อ๋อเหรอ โอ้ ย
ถ้าอยากรู้ว่ามีความสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
นี่ครับแล้วก็มาถึงแล้วครับที่ผมอุบเอาไว้
โอ้โห
นี่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าคลองชองเคชอนนั่นเองครับนี่หรือว่าคลองแสนแสบของเกาหลีนั่นเองคราวที่แล้วนี่เราเคยพากันมาแล้วใช่ไหมฮะจำได้ไหมครับ
โถ พี่จำได้หิมะตกอย่างนี้เลยโอ้โห
ถูกต้องครับแต่คราวนี้ครับเรามาในบรรยากาศแบบนี้ฮะอบอุ่นหน่อยเป็นช่วงแบบ summer
แต่ว่าอากาศมันไม่ร้อนนะ
ใช่ครับไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปกำลังดีฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างล่างกันดีกว่าว่าเป็นไง
ใช่ โอเคไปค่ะ
ไปดูครับ นี่ครับตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับมันจะเป็นเครื่องนะฮะเอาไว้สำหรับถ่ายรูปครับแล้วก็ส่งไป นี่
เฮ้ยเอาใหม่
พี่ติ๊กกำลังถ่ายรูปส่งไปให้แม่ที่อยู่ทางบ้านอยู่ครับตอนนี้
เอ้ย มาถ่ายด้วยกันดิแม่จะได้รู้ว่า
바람둥이는 뻔뻔해. 말만 많아 참 많 아.
โอเค ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูในอีเมลที่กรุงเทพกันดีกว่า ว่ารูปเราอะถึงหรือเปล่า
หล่อเปล่า
โอเค
어리숙해 보여도 나만 사랑해줘.
โอ้โห
ไงพี่บรรยากาศ ยอดครับ ต่างจากตอนที่เรามาตอนที่หน้าหนาวนะพี่นะ
ใช่ตอนที่หน้าหนาวนะคะ ตรงเนี้ยเป็นน้ำแข็งหมดเลยอะค่ะ
ใช่แล้วครับตรงนี้ตอนนี้นี่ก็คนกำลังเยอะเลยครับคน
ใช่ อากาศดีอย่างนี้คนก็พาแบบว่า พาคู่รักมาเดินเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับใช่ครับนี่ฮะเอาเขาไว้พักผ่อนนะพี่นะ
พักผ่อนหย่อนใจใช
ใช่ครับมาเดินเล่นจิบกาแฟ
่ นั่งจิบกาแฟแบบผ่อนคลายอย่างเงี้ย
ชิลครับ พี่ติ๊กรู้หรือเปล่าครับว่าคลองนี้เนี่ยมีความยาวกี่กิโลเมตร
ไม่รู้อ่ะ ความยาวเท่าไหร่หรอ
อ่า เดี๋ยวผมจะบอกให้ครับคลองนี้นะครับท่านผู้ชมครับจะมีความยาวทั้งหมดหกกิโลเมตรนั่นเองครับ
โอ้โห
นี่นี่ครับแล้วก็สะพานที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะมีสะพานข้ามคลองทั้งหมดสิบสี่จุดด้วยกันครับ
สิบสี่สะพานอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ใช่แล้ว และตรงนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนจะมาโยนเหรียญนะครับเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราอธิษฐานอะไรเนี่ยพอโยนเหรียญเข้าไปตรงกลางแล้วก็คือจะสำเร็จครับ
โอ้โห ต้องตรงกลางสีแดงนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมลองโยนให้ดูเลยดีกว่า
อธิษฐานก่อน
ตรงนี้เลยเหรอเขาโยนตรงนี้เหรอ
เออ โยนเลย ปึ๊ก โอ้โห แชมป์ทอยเส้นน่ะ แชมป์ทอยเส้น
꽉 사로잡아 내게 가는 길 마지막 거울을 보고 드레스 코드
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับในช่วงตีตั๋วต่างแดน by Travel Design L นี่ครับ
โอ้โห
ผมกับพี่ติ๊กก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่นี่ฮะบรรยากาศเป็นไงบ้างครับคลองชองเกชอนคงจะเต็มอิ่มกันแล้วนะฮะ
ตอนนี้แบบอยากให้ท่านผู้ชมมาสัมผัสอากาศมากแบบลมเย็นสบายกำลังดีเลยค่ะท่านผู้ชม
สำหรับวันนี้ครับในช่วงตีตั๋วต่างแดน by Travel Design L นี่ก็หมดเวลาแล้วครับ
โอ้โห เสียใจอีกแล้ว อยากอยู่ต่อนานๆน่ะ
ไม่ต้องเศร้าครับเดี๋ยวเราไปเจอที่กรุงเทพก่อนดีกว่าครับ
บ๊ายบาย
โอ้โห
อืมเป็นไงพี่อ๋อม
คลองขุดชองเกชอนเคยไปแล้ว
ใช่ครับแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปกันช่วงหิมะตก
ที่แบบโปรยปลายหิมะโปรยปลายใส่เราเลยพี่ตอน
อืมใช่
อืม
นั้น
ใช่ใช่อันนี้ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ
ครับคราวนี้เราไปแบบใช่ครับเป็นบรรยากาศแบบ summer หน่อยนี
อ
โอ้โห่เขาจะแบบคนมาเดินเยอะแยะมากเลยค่ะ
ืม
ใช่ครับ
เด็กๆก็มานะวันนั้นที่เราไป
อืมถูกต้องครับนี่
เหมือนเหมือนว่าเกาหลีนี่เขาเที่ยวได้ทุกฤดูเลยเนาะ
ใช่ครับทุกฤดูครับเพราะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
แต่ละฤดูจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปครับอืม
ใช่ อยากไปเที่ยวเกาหลีก็อย่าลืม Travel Design Air นะคะ เพราะว่าเขาเป็นกูรูเรื่องเกาหลีนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
โอ้โห วันนี้สนุกมาก ๆ เลยอะ ได้เห็นโฮมสเตย์ด้วย
อืม
แล้วก็ภารกิจอันนี้
อืม
โอ้โห ขนมนี้แบบว่าสุดยอดเลยเนอะภูมิปัญญาชาว
เด็ดสุด
ใช่แล้ว
บ้าน
ครับ
มีมานาน
อ๋อ
อืม
คุณพึ่งคงชอบ
แน่นอนครับ
ยังไงใครที่อยากจะส่งภารกิจมาหาเรานะคะ ก็ส่งมาได้เลยค่ะที่
เช็คอิน underscore thailand at hotmail dot com ค่ะ
และสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครับ
ใช่แล้วห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนด้วยนะคะ
อืม
ใช่
ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้สนับสนุนใจดีค่ะ ได้แก่ Travel Design Air สายการบิน Business Air ไวตามิล to go และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ วันนี้เราทั้ง สาม คนก็หมดหน้าที่ลงแล้ว กลับมาเจอพวกเราใหม่ในรายการตีตั๋วทั่วไทยเช็คอินไทยแลนด์
Check in Thailand
Thailand
เราทั้ง สาม คนลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
ะ
บ๊ายบายครับ
อย่าติดนะ
แมนแมนอย่างเราจุด
นี่ไง
กลัวท่านผู้ชม
ทำให้หน้าเนี่ยชะลอความแก่เหมาะกับพี่ติ๊กมากๆ
มันว่าหรือเปล่าเนี่ย
ติ๊กใส่ได้ปะคะท่านผู้ชม
<laughs> คิดว่าไม่ได้ <laughs>